Capricorn 01 Zagato Supercar ที่จะปลุกใจคุณให้ขับขี่อีกครั้ง Headlight Magazine 14 ตุลาคม 2025 เวลา 17:05 น.ข่าวรถใหม่ทั่วโลกโดย Plug-in Capricorn Group จากเยอรมันผู้ผลิตชิ้นส่วนมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกกำลังจะนำเสนอ Supercar รุ่นพิเศษ ชื่อว่า Capricorn 01 Zagato ซึ่งได้รับการออกแบบโดยสำนัก Zagato จากอิตาลีผู้เชี่ยวชาญด้าน coach builder รถนี้มีความพิเศษอยู่ที่การเน้นความรู้สึกและอารมณ์ของผู้ขับขี่ ซึ่งไม่ได้เน้นเทคโนโลยีล่าสุด แต่มุ่งเน้นประสบการณ์ในการขับขี่ที่แท้จริงด้วยการออกแบบภายในห้องโดยสารที่เรียบง่ายและหรูหรา พร้อมกับการจัดการกระแสลมในตัวรถแทนที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิตอลล่าสุด แต่ที่น่าสนใจคือภายในห้องโดยสารคุณจะไม่เห็นหน้าจอสักหน้า แทนที่นั้นมีเพียงมาตรวัดเข็ม3วงพร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องและปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ทำให้คุณสามารถสัมผัสความเป็นผู้ขับขี่ที่แท้จริงผ่านความเรียบง่ายและความหรูหราของวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และหนังคอนเนลีที่ใช้ประดับ Capricorn 01 Zagato มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 ของเบนซินความจุ 5.2 ลิตร พร้อมระบบอัดอากาศ supercharger ที่ให้พลังสูงสุด 888 แรงม้า และแรงบิด 1,000 นิวตันเมตร กับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะทำให้รถสามารถเร่งจากความเร็ว 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงในเวลาไม่ถึง 3 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่คือสิ่งที่มีนักพัฒนาพลาด รถนี้มีระบบขับเคลื่อนที่ถูกพัฒนาขึ้นเฉพาะเพื่อรถนี้อาทิหล่อลื่นแบบแห้ง Dry Sump ระบบ ECU ที่ปรับแต่งมาเฉพาะและซอฟต์แวร์ ABS ที่พัฒนาใหม่พร้อมระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo Capricorn Group จะผลิตรถนี้จำนวน 19 คันเท่านั้น และจะวางจำหน่ายในยุโรปในช่วงครึ่งแรกของปี 2026 พร้อมราคาเริ่มต้นที่ 2.95 ล้านยูโร หรือประมาณ 125 ล้านบาท คุณคิดว่ารถนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรม Supercar หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง